มันอยู่เปล่ามันอยู่เปล่า เฮ้ยไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นมึงขึ้นมาเคลียร์กันหน่อยดิเย็ดแม่มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครกูเกิดที่นี่กูตายที่นี่แล้วมึงเป็นใครอ่ะ ไม่ให้กูมาเล่นในจังหวัดสุพรรณ คนกาญบุรีเขายังให้กูไปเล่นเมืองกาญเลยมึงกลัวว่ามึงจะหมดตำแหน่งเหรอ
แอ๊ดคาราบาวเดือดกลางเวทีคอนเสิร์ตหลังถูกห้ามแสดงฉะเดือดถึงผู้ว่าซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำกลายเป็นประเด็นให้ชาวโซเชียลได้สงสัยว่าเหตุใดน้าแอ๊ดคาราบาวถึงได้เดือดกลางเวทีคอนเสิร์ตขนาดนั้นหลังจากที่ได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปดังกล่าวลง TikTok ส่วนตัวนั่นเองนะครับโดยล่าสุดครับทางผู้ว่าจังหวัดสุพรรณจ่อแจ้งความคดีน้าแอ๊ดคาราบาวปมฉะเดือดกลางเวทีด้านรองผู้ว่าโพสต์ร่ายยาวแจ้งความจริงคืออะไรโดยสรุปคร่าวๆนะครับผมโพสต์ดังกล่าวระบุว่ากรณีแอ๊ดคาราบาวฉะเดือดพร้อมเรียกผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีขึ้นมาเคลียร์กลางเวทีเนื่องจากไม่พอใจห้ามเล่นคอนเสิร์ตงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ต่อมาทางผู้ว่าสุพรรณบุรีได้ออกมาชี้แจงครับโดยระบุว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันยืนยันเป็นแฟนคลับของวงคาราบาวและไม่เคยปิดกั้นล่าสุดทาง Facebook ของนายปรีชาทองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีได้โพสต์ข้อความถึงกระแสดราม่าดังกล่าวโดยระบุว่า หนึ่ง ผู้ว่าย้ายมาสุพรรณเมื่อ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่มีการจัดงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์เนื่องจากสถานการณ์โควิด สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานการณ์โควิดผ่อนคลายลงมีการจัดงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ สี่ ช่วงของการจัดงานสุพรรณเป็นพื้นที่สีส้มงดการจัดการแสดงมหรสพที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นพื้นที่สีฟ้าก็ได้มีการจัดงานดอนเจดีย์และจ้างแอดไปเล่นแอดก็มีการกล่าวบนเวทีด่าผู้ว่าสุพรรณว่าไม่ให้แอดไปเล่นดนตรีที่สุพรรณซึ่งไม่เป็นความจริงเลย ห้า การจัดงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ที่จังหวัดสุพรรณบุรีมีการประมูลพื้นที่จำหน่ายสินค้าโดยมีเงื่อนไขให้ผู้ชนะประมูลพื้นที่เป็นคนจัดหามหรสพยกเว้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อที่ หก จากข้อ ห้า เมื่อการจัดมหรสพเป็นหน้าที่ของผู้ชนะการประมูลพื้นที่จำหน่ายสินค้าผู้ว่าจึงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจ้างวงดนตรีต่างๆมาแสดงในงานแต่อย่างใด เจ็ด จากการตรวจสอบถามผู้ชนะการประมูลพื้นที่ว่าทำไมไม่จ้างแอ๊ดคาราบาวมาเล่นได้รับคำตอบว่าเคยจ้างแอดมาเล่นในงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์โดยการเปิดเวทีพิเศษเป็นบางวันเพื่อเป็นการกระตุ้นให้มีคนเข้ามาเที่ยวงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์มากขึ้นมีการปิดการพื้นที่การแสดงและเก็บบัตรเข้าชมการแสดงปรากฏว่าค่าจ้างวงคาราบาวสูงมากเก็บรายได้ไม่คุ้มกับค่าจ้างโดยขาดทุนเป็นเงินหลักแสนขณะที่ดนตรีเพื่อชีวิตอื่นๆยังพอมีกำไรบ้างเล็กน้อยเพราะไม่ได้หวังกำไรมากจุดประสงค์เพียงเพื่อดึงดูดคนให้มาเที่ยวชมงานแต่ถ้าหากขาดทุนเป็นแสนจึงไม่คุ้มกับค่าจ้างนั่นเองล่ะครับจากข้อ เจ็ด การที่แอ๊ดคาราบาวอยากมาเล่นที่สุพรรณบุรีเป็นเรื่องของธุรกิจไม่ใช่เรื่องของคนสุพรรณอยากมาเปิดการแสดงที่สุพรรณแต่อย่างใด จึงเป็นสิทธิ์ของผู้ว่าจ้างว่าจะจ้างการแสดงของวงดนตรีคณะใดเช่นกัน เก้า ไม่ใช่แอดเป็นคนสุพรรณเพียงคนเดียว ผู้ว่าก็เป็นคนสุพรรณเช่นเดียวกัน เกิดที่อำเภอศรีประจันซึ่งรองผู้ว่าแถลงนะครับ พร้อมแจ้งความดำเนินคดีกับแอ๊ดคาราบาวในขั้นตอนต่อไปนั่นเองล่ะครับ ซึ่งล่าสุดนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเผยว่าขณะนี้ให้ทางนิติกรรวบรวมพยานหลักฐานว่าเพียงพอในการแจ้งความดำเนินคดีหรือไม่ เบื้องต้นยังอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมหลักฐาน โดยส่วนตัวไม่ได้คิดติดใจอะไร แต่จากกรณีดังกล่าวไม่ใช่แค่การกล่าวชื่อของตนเพียงอย่างเดียว แต่มีการกล่าวพาดพิงถึงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดมาด้วย ซึ่งทั้งนี้ผู้ว่ายืนยันชัดเจนจะแจ้งความดำเนินคดีกับแอ๊ดคาราบาวให้ถึงที่สุดครับ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ